สบายดีเพื่อนทุกคน มื้อนี้มา อาเล็บไก่ให้เบิ่งเด้อ กำลังอัน เอากำลังแล้วนี่ ลูกไก่ออนเด้อ งามหลาย สองสามมื้อนี้ฝนหลายยังบ่ได้มา เอ่อ ซ้อมไก่เลยเด้อ ต่อไปนู่นเนาะสิต่อรอ มีไก่ชาลีเด้อจะมาฉันตู้ตัวเลย รอนาตาลีซื้อต่อเปล่านู่นเนาะ นู่นเนาะมอจะรอเอากำลัง เดี๋ยวขอมอเอากำลังกันทอเนาะ
กลืนได้กลืนไม่ได้เด้อ
ลอยนี่ สับหนึ่งตัวนี้